เอาละครับสวัสดีครับผม Hart Gamer ครับ ใน Archer War 8 8 Archer อะไร ArcheAge WAR EP 2 นะครับ โอ้โห คนเล่นเยอะจริง ดูคนแคะมันทำอะไรของมันวะ
By the look on your face,
คนแคะมันเดินไปต่อยเว้ย
think you want to work for this. As a result, your job, all right. Just defeat the monsters and join the rest of the mercenaries for now.
ผมสุ่มได้กวางมาแล้ว ยิงแล้ว ยิงพูดผีปีศาจ แจ่มกว่าทาริสแลนด์นะ มันไม่มีกระโดดหลบนี่แหละ ติดตรงเกมไม่มีกระโดดหลบครับ
I knew I found the right person for the job. Let's go meet that merc lady as soon as we've secured this place.
ได้อะไรมาใหม่วะน่ะ ดูนักดาบ โอ้โห ไอ้ยักษ์มันถือดาบ
I don't get it. She's supposed to be...
ถือดาบโต ถือดาบโตวิ่งไปวิ่งมา พวกยิงตะล่วงหมด
Where the hell is she?
ยิงมากระเด็นเลย โอ้โห คนเล่นเยอะจัดดูดิ มาออกันอยู่ที่เดียวกันหมดเลยอะ มันเพิ่งเปิดช่วงนี้ไง เปิดวันนี้พอดี คนก็มาอยู่ที่เดียวกันหมดเลย โอ้โห คนแม่งมาออกันเต็มไปหมด มีแอดเป็นเพื่อนกันได้ไหม แอดได้4คน นะ Create Party ได้ด้วย ไปเพื่อน แน่ให้ดูกระต่ายวิ่ง กระโดด จบจากตรงนี้สักที โอ้โห แม่งคนเยอะจัด อ๋อ เป็นแมงอะไรสักอย่าง มีแมงมีผีด้วย เราเปิดปาร์ตี้ได้ด้วย แต่ทำไปทำมาจะเป็นไนโคซะแล้วเนี่ย มันจะเหมือนไนโคหรือเปล่าเนี่ย
Ashina Rin.
แต่ดูแล้วมอนมันน่าจะมันมี5เผ่า ไม่รู้จะลบกันแบบไหน ไปสิ ทำไมรับภารกิจช้าจัง มันต้องต่อคิวกันด้วยเหรอ โอ้โห ต่อคิวรับภารกิจ เฮ้ย น้องเปลี่ยนชุดแล้วว่ะ เฮ้ย ทำไมนายเปลี่ยนชุดวะ เขามี skin แล้วอะ ไม่รู้เปลี่ยน skin ตรงไหน ดูตรงไหนว่าเปลี่ยน skin บ้า เปลี่ยน skin อยู่ตรงไหนวะเมล โอ้กด claim all ครับ ได้ชุดไหม
What the?
มีชุดใหม่ไหม
Where did he go again?
อะไรอ่ะ
Looks like he's run off again.
มันบอกว่ามีอะไรของดีอยู่ข้างใน อยู่ตรงไหนวะ skin อะมีไหม skin ชุดเหรอเนี่ย มันคืออะไรวะ โอ้โห น้องเพียบเลย เพียบเลย โอ้โห อะไรเนี่ย ได้อะไรวะ ป๊าดเปลี่ยนได้หลายคนเลย ป๊าดนี่เลย ตัวนี้เลย ตัวนี้ตัวดี อะไรเนี่ย ชุดทองคำ หัวใจทองคำ เราเปลี่ยนเป็น อ๋อ เขาใส่ชุดนี้กัน นะ มันสกิลใส่ชุดนี้ เปิดของ 5% 3% บวก 50% อันนี้พวก common นะ ระดับ great common great legendary โอ้เปล่งประกาย legendary เรากดเลือกทำไงอะ กดใช้ทำไงวะ โอ้ regen มันโหดจริงเลย เราใช้ดีอะไรดีวะ อันนี้ใช้ไป 3% อันนี้ 5 3.7 อือหือ หืม โอ้โห อะไรวะ ในกระเป๋ายังมีเยอะเลย ได้อะไรทองทองมาวะ ได้รีเจนมาเหรอ โอ้ แตกปุ๊ โอ้โห พี่เทพอะ หล่อจริง พี่คนนี้หล่อจริง ป๊าดพี่คนนี้หล่อ ได้พี่เทพมา โอ้โห พี่คนนี้หล่อ เออ เอาพี่คนนี้ต่อยเฉยเลย พี่ไม่มีอาวุธหรอ พี่ไม่มีอาวุธเหรอ ทำไมพี่ต่อยล่ะ เปิดวันแรกแจกของบานเลย แต่ก็ยังไม่รู้ว่า 2 ใบ มันมี2ใบ โอ้หุ่นยนต์อะไรไม่รู้อ่ะ โคตรเท่ ไหนเปลี่ยนหุ่นยนต์ดิ เปลี่ยนไปใช้หุ่นยนต์ก็ไม่ได้ เราจะใช้ยังไงวะ อือหือ <laughs> มันยังค้างอยู่เลยสคริปต์ไม่ได้ไงวะ กระเป๋ามีอะไรใช้อีกไหมเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ ป๊าดมีทุกเผ่าพันธุ์เลย มึงจะเล่นได้ทุกเผ่าพันธุ์ขนาดนี้ เปลี่ยนได้ตามฤดูกาลเลย มันใช้เปลี่ยนทุกอย่างเลยเหรอวะ ป้าได้สัตว์ขี่เพียบเลย โห อีไทยอีกรอบหนึ่ง โหมันแรก โห ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> เท่ <laughs> นี่สัตว์ขี่ได้อีกครั้งหนึ่งเว้ย ขอแบบดีๆเลย โอ้โหไม่ได้เว้ย มีลา มีอะไรไม่รู้ โอ้โห สัตว์ขี่อย่างเท่อะ นี่มึงเอามาล่อกูแท้ๆโอ้ ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห สิงโต ตาย ตัวตุ่น ตัวอะไรวะเนี่ย เอาตุ่นแล้วกันดู ปลดล็อกอะไรไม่รู้กี่อย่างเมื่อกี้เนี่ย ปลดแม่งทุกอย่างเลยกู โอ้โห ปลด skill หมดยัง หมดแล้ว โหโคตรดีอ่ะ
The wounded soldier told me after he recovered from his wounds.
ทาริแลนด์หงายท้องกูบอกเลย ขี่ตุน มีอะไรเพิ่มเติมเนี่ย นี่อะไรเนี่ย
Hey, don't you think he's taking advantage of us?
มันบอ กว่า อัพ skill ได้ อันนี้อะไร Great Common Great Common เหมือนกันหมดทุกตัวครับ เฮ้ย สีเขียวว่ะ Great Common เขียว Common ดำ ไม่ค่ามันต่างกันหรอวะ มันบอกให้ทำอะไร ไม่ได้2ตัวเหรอ เติมพลังได้ พลังตัวตุ่น เติมได้ด้วย ไอ้หน้าดำ ลองขี่ม้าหน้าดำดิ ไม่เหมือนใครด้วย ไอ้เชี่ย ไม่เหมือนใครงงดิ เท่กว่า แล้วมีจะงอยอยู่ตรงตูด เฮ้ย ทำไมมันเป็นสีขาว เป็นสีดำวะ สาย dark เหรอวะ เราสายดำไง เกฟคอมมอน นี่ตัวเบาๆ อันคอมมอน นี่อันคอมมอนนะ 3.8 3.5 อ๋อ อันคอมมอน นี่คือแบบดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง อันคอมมอน นั่นไงคันตีน อ้าว ทำไมขาอีกแค่นี้ ให้เข้าเหรอ เต็มเหรอ เข้าไปไหนเนี่ย เฮ้ย สกินใหม่ ฆ่ามัน ตัวมันดำอ่ะ ดูไม่เห็นเลย มองไม่เห็นแหละ สัตว์ขี่ตัวดำ นี่ดากอนเน็ตนี่อายอ่ะ ยิงอะไร โหเต็มเลย มีสกิลเดียวหรือไง ต่อยตึกตึก มันทำไมต้องใช้ต่อยวะ
I thought.
ในปอด ต่อยอีกแล้ว ไม่มีอาวุธจะเป็นต่อยแทน ต่อยซอยรัวๆเลย มือปืนเกตคอนมอน เป็นมือปืนเหมือนกัน มันมีอะไรวะ จดหมายอีกแล้วเหรอ โอ้แจกของอย่างเดียวเลย ก็แจกของจนกูเปิดกาชาเพลินแล้วเนี่ย อาวุธ10อย่าง ทำยังไงวะ power อะไรไม่รู้ ต้องใช้อะไรในการเปิดไม่รู้ นี่อะไร นี่อะไร ให้เลือกด้วย เลือกได้อย่างหนึ่ง โอ้โห ปื๊ด จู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  คนแคะร่างทรง ร่างเท่ เฮ้ย เสียงอะไรบุบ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  เฮือกูตาย บุ๊บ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  respawn ได้ อือหือ อยู่ไหนวะเนี่ย ตึกตึกตึก พลังยุบเยอะจัด มันมีอะไรใส่ตรงนี้บ้างวะหัว ชุดหัวไม่มีเลยเหรอ
General was right after all.
มันบึบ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  อือหือการ์ดทอง หน้าเปิดชิบหายเลย เอาปืนไปให้มันอันหนึ่งดิ อ๋อเอาปืนไปแต่งได้โอ้โห นี่อะไรวะเนี่ยชุดเกราะ ก็คือเอาชุดเราไปแต่ง อย่าเพิ่งไปทำ โอ้โห มันบึบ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 อยู่เนี่ย 72% 72% มีค่าเท่ากันหมดเลย ตัวดำ ปึ๊บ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  ตัวกูจะตาย ยังบึบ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 อยู่เนี่ย ไอ้ขวดน้ำยานี่มึง ลากมาไม่ได้เหรอ ใส่ ยังบึบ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 เลย หัวใจมันเต้นตุบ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  เหมือนมันจะตาย เลือดมันกำลังจะหมดอยู่ครับ มันหิวเลือดอยู่ มันหาหิวเลือด อยู่ไหนวะเนี่ยไม่มีเลยหิวเลือดนี่เปล่า ไม่ใช่ HP อ่ะ X ไม่มีเลย จะทำ quest อะไรได้ไหมเนี่ย เน้นสัตว์ขี่เท่อย่างเดียวเกมนี้ นั่นอะไรอ่ะ มาที่โบสถ์แล้วพลังจะเต็มอ่ะ ฟรี ใช้เพชรว่ะ มันบอกฟรีอะไรใช้เพชร เจ้าแม่ลี เฮ้ย ไปไม่ได้สักอย่าง ม้าเหรอ สกิลก็ตั้ม ม้ามันทำไมวะ มันจะไปไหนก็ไม่ไปด้วยนะ ดูค่อยๆเดินกระดึบกระดึบ เนี่ย ภารกิจอะไรก็ไม่รู้งง งงไปหมดละ ใส่ชุดดูตรงไหนก็ไม่รู้ ยังงงว่ามันใช้อาวุธ อะไรวะเนี่ย ม้า เชด ให้ไปไหนวะเนี่ย งงครับ งงกับมันว่ามันจะให้กูไปไหน มีแต่คนงง ไปไหนนะเพื่อน ซื้อของตรงนี้เหรอ มีซื้ออะไรเนี่ย อื่นๆ ซื้อที่เพิ่มพลังอ่ะ มีที่เพิ่มพลังไหม ไม่เอา ไม่เอา พ่อค้าขายอะไรครับ ในเมืองมีของขายเยอะแยะเลย นี่ไง มันจะเป็นพวกประเภทนี้ มันเพิ่ม HP ไหม Auto Setting มันเพิ่มอะไร สีแดงเลยมั้ง ซื้อมาขวดหนึ่งก่อน ไหนมาลองใช้ดิ สีแดงๆเนี่ย แต่เลือดขึ้นแล้วนั่น ขึ้นไหม ไม่เห็นขึ้นเลย ขึ้นว่ะ โอ้ ขวดแดงนี่ว่ะ ปั๊มเลือดก่อน ของขายก็เยอะ แต่ทำไมกดภารกิจแล้วไม่ไปนี่เนี่ย ผมงงมากภารกิจไม่ไป Auto move ต้องใส่ auto move ยังขวางกันอยู่ครับ Auto move not ไม่ variable ไม่เสถียร โอเคครับ ผมต้องพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วย น้องก็โดดเหมือนเคียวเลย น้องยังงง